ประเด็นที่สองนะครับที่ผมคิดว่าเป็นปัญหาที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับประเทศไทยก็คงต้องเจอกับโศกนาฏกรรมทางทะเลครั้งใหญ่ที่สุดนะครับการแก้ไขครั้งนี้จะเปิดช่องให้การทำประมงตอนกลางคืนเนี่ยการทำประมงตอนกลางคืนได้เนี่ยมันจะไม่ได้ส่งผลกระทบแค่ลูกสัตว์น้ำนะครับเพราะแสงล่อไฟที่ใช้ตอนกลางคืนจะดึงดูดสัตว์น้ำทุกวัยทุกชนิดมาติดอวนเลยนะฮะจนส่งผลให้เกิดความผันผวนของระบบนิเวศไม่ว่าจะเป็นในแง่ของประชากรสัตว์น้ำนะครับการย้ายถิ่นฐานการวางไข่ผสมพันธุ์กล่าวโดยรวมว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนระบบนิเวศไทยอย่างใหญ่หลวงและมันก็อาจจะล้มเป็นโดมิโนได้นะครับถ้าผมจะพูดให้ อย่างถึงที่สุดเนี่ยคือมันอาจจะกลายเป็นความเสียหายทางระบบเศรษฐกิจความเสียหายทางสิ่งแวดล้อมนะครับและความสั่นคลอนทางด้านความมั่นคงทางด้านของการประมงไทยด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในการประชุมครั้งก่อนเนี่ยก็มีหลายๆท่านนะครับที่มองว่าผมอาจจะพูดกล่าวอ้างเกินจริงไปไหมนะครับการแก้ไขในครั้งนี้นะครับอาจจะไม่ได้สร้างปัญหาขนาดนั้นนะฮะบางท่านก็อ้างว่าลูกปลาก็อาจจะไม่ได้อยู่อาศัยเกินเขตสิบสองไมล์ทะเลนะครับบางท่านก็บอกว่าเขตสิบสองไมล์ทะเลเนี่ยอาจจะเป็นเขตทะเลร้างมีแค่ปลาบางจำพวกอยู่นะครับหรือบอกว่าถ้ามาจับกลางคืนก็อาจจะมีแค่ปลากระตักนะครับหรือปลาแค่ไม่กี่สายพันธุ์ที่มาติดแต่ว่าทุกท่านครับผมต้องขอขอบคุณทางสถานีไทย พี บี เอส นะครับแล้วก็ทีมงานมูลนิธิสืบนาคเสถียรที่ช่วยกันนำเอาความจริงออกมาเปิดเผยเมื่อไม่นานมานี้ว่าด้วยการที่ทางทีมนะครับลงสนามไปถ่ายทอดวิดีโอในพื้นที่จริงนะฮะจำลองว่าถ้าเราใช้ไฟล่อตอนกลางคืนที่นอกเขตสิบสองไมล์ทะเลเนี่ยจะมีสัตว์น้ำอะไรมาติดบ้างนะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพของทีมงานไทย พี บี เอส นะฮะที่เช่าเรือออกไปนอกเขตสิบสองไมล์ทะเลนะครับแล้วก็จัดไฟเหมือนทางเรือประมงที่จะใช้ไฟล่อสัตว์น้ำตอนกลางคืนเลยนะครับแล้วก็จะมีทีมช่างภาพใต้น้ำนะครับลงไปถ่ายภาพว่าณนอกเขตสิบสองไมล์เนี่ยมีสัตว์น้ำอะไรมาติดบ้างนะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพถ่ายทางใต้ทะเลนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ปลาตัวทางซ้ายนะครับจะเห็นเป็นปลาขี้ตังเป็ดนะครับเป็นปลาวัยอ่อนนะครับทางขวาก็เป็นปลาขี้ตังเป็ดที่มาในณวันที่ เรือประมงออกไปถ่ายภาพโดยการใช้ไฟล่อเหมือนกันนะครับจะเห็นว่ามาทั้งตัวอ่อนแล้วก็ตัวโตเต็มวัยเลยนะฮะปลาขี้ตังเป็ดเนี่ยไม่ใช่ปลาเศรษฐกิจนะครับแต่ก็เป็นปลาที่มีประโยชน์ต่อระบบนิเวศที่อยู่แนวปะการังนะครับเพราะมันจะคอยกินสาหร่ายในแนวปะการังคอยรักษาระบบนิเวศให้เรานะครับ รูปต่อไปนี้ก็เป็นพวกท่านก็น่าจะรู้จักดีนะครับอันนี้เป็นรูปปลาเก๋านะครับก่อนที่จะโตเป็นเก๋าตัวใหญ่เนี่ยก็เป็นปลาเก๋าตัวอ่อนตัวเล็กแบบนี้มาก่อนนะฮะปลาเก๋าเป็นปลาเศรษฐกิจที่มีมูลค่าสูงมากๆนะครับกิโลกรัมหนึ่ง สาม สี่ ห้าร้อยบาทนะครับและถ้าโตเต็มวัยเนี่ยก็หนักเป็นร้อยกิโลได้เลยนะฮะ วันนั้นปลาที่มาก็มีปลานกฮูกด้วยนะครับเป็นปลาที่นักดำน้ำชอบเพราะว่ามีหน้าตาแปลกประหลาดนะครับแล้วก็ร้านอาหารญี่ปุ่นในเมืองไทยก็เริ่มนำปลานกฮูกเนี่ยมาทำเป็นซาชิมิในเมนูแล้วนะฮะ ต่อปลาต่อไปนะครับที่มาเล่นไฟในวันในวันนั้นด้วยนะฮะก็จะเป็นปลาตาหวานนะครับเป็นปลาที่อาศัยอยู่ในแนวปะการังนะครับปลาชนิดนี้เป็นปลาที่มีสีสันสวยงามมากนะครับเพราะว่าท่านจะเห็นในรูปว่าบางตัวเนี่ยเป็นสีเงินนะฮะแต่ว่ามันสามารถเปลี่ยนสีเป็นสีแดงได้ฉับพลันฉับพลันเลยนะครับก็เป็นปลาที่นักดำน้ำเนี่ยชอบดำลงไปดูกันนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นปลากระมงนะฮะอันนี้ก็เป็นปลาเศรษฐกิจเหมือนกันนะฮะพอโตเต็มที่นี่ก็สามารถหนักได้ถึงห้าสิบกิโลนะครับเป็นปลาเศรษฐกิจที่นัก ตกปลาทั่วโลกนะครับก็ชอบเดินทางข้ามโลกเลยเพื่อมาตกปลาตัวนี้